เขต เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นะ อำเภออะไรอำเภอชลประทานท่าหลวงอ่ะ นะครับถนนดินที่ผ่านเขื่อน ไหนตากล้องแพนดูสิเอ้าเริ่มมีน้ำ นะครับเลี้ยงวัวไม่ได้ละเริ่มมีน้ำละ นะแต่ยังรับได้เยอะ นะ แพนไปทางขวาหน่อยเห็นน้ำไหม เริ่มมีน้ำเริ่มมีน้ำ แต่ยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเขื่อนป่าสักเนี่ยมันเคยท่วมมาหลังถนนจึงต้องมีการสร้าง barrier ด้านนี้หน่อยเห็นชัดๆเดี๋ยวจอดจุดแวะชมวิวยังได้นะครับประชาชนชาวกรุงเทพ ยังได้เยอะนะฮะ ได้เยอะได้เยอะพอสมควรแหละแต่น้ำเริ่มเยอะแล้วไง ถ้าเลยจากโนรูใช่ไหมดิเพชั่น ถ้าเลยจากโนรูไปมีลูกอื่นอีกแบบ 5-4นกเต็นตามด้วยอื่นๆอีกมากมายอ่ะเรียบร้อยครับ มีสิทธิ์จะเรียบร้อยได้ นะครับปริมาณน้ำก็ มาแล้วล่ะนะ มาแล้ว รายงานสดประจำวันที่เท่าไหร่ที่2เนาะวันนี้ ใช่ไหม วันที่2นะ ยังไม่ต้องตกอกตกใจเดี๋ยวจอดจุดชมวิวถ่ายให้ดูครับบรรยากาศนะเขตอำเภอท่าหลวง เปิดกระจกเลยวิวสวยๆ นะครับ โอเค